ชาวภาคเหนือทุกคนทุกดวงใจต่างปีติโสมนัสเมื่อปรากฏว่าเกิดช้างเผือกในเมืองขึ้นเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์แทนที่จะถือกำเนิดในป่าดงพงไพรเช่นที่เคยมีมาก่อนหน้านี้นับเป็นร้อยปีตลอดมา โดยช้างนั้นกำเนิดจากแม่ช้างชื่อพังล่าอันเป็นช้างของบริษัทบอร์เนียวผู้ดำเนินกิจการสัมปทานป่าไม้ในประเทศไทยแถบเมืองเหนือณตำบลป่าแม่ยางงิ้มอำเภอเมืองฝางจังหวัดเชียงใหม่ สีสันที่ปรากฏบ่งบอกความเป็นช้างเผือกตระกูลชั้นเอกหมอช้างต่างเห็นพ้องต้องกันว่าช้างพลายน้อยลูกแม่พังล่าเชือกนี้เป็นช้างเผือกที่เกิดมาเพื่อคู่พระบารมีของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวอย่างแท้จริง และ วันอันเป็นมหามงคลที่ชาวเหนือรอคอยด้วยความกระตือรือร้นก็มาถึง วันนั้นตรงกับวันที่ 24 ตุลาคม พุทธศักราช 2469 ขบวนแห่ได้จัดขึ้นเป็นขบวนใหญ่ยิ่งประชาชนหลั่งไหลกันมาทุกสารทิศแน่นขนาดเพื่อชมช้างเผือก และที่สำคัญยิ่งคือเพื่อจะได้เข้าเฝ้าชมพระบารมีพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินี ที่จะเสด็จประพาสมณฑลพายัพและทรงรับการน้อมเกล้าถวายลูกช้างเผือกของบริษัทบอเนียว ขบวนแห่ช้างเผือกในเชียงใหม่เป็นไปอย่างชื่นตาชื่นใจทั่วทุกคนเสียงโห่ร้องด้วยความยินดีปรีดาดังกังวานทั่วไปตลอดเส้นทางที่ช้างเผือกย่างเยื้องผ่านไปอย่างช้าช้า พสกนิกรชาวเหนือทุกจังหวัดต่างเดินทางมาร่วมงานสมโภชครั้งยิ่งใหญ่มโหฬารนี้เป็นประวัติการณ์ เจ้านครเชียงใหม่ ได้เป็นผู้นำช้างเผือกน้อยของบริษัทบอร์เนียว น้อมเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 7 และทรงโปรดเกล้าให้นำลงมาสมโภชขึ้นระหว่าง เมื่อวันพุธที่ 16 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2470 ประวัติศาสตร์ช้างไทยจึงจารจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ชาติ เนื่องเพราะความอุดมสมบูรณ์แห่งพงไพร ใต้พระบรมโพธิสมภาร เป็นแหล่งกำเนิดของช้างสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งช้างเผือกอัน